ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนนะฮะดาวพุธโคจรเข้าสู่ราศีกรกฎนะฮะในเรือนที่ 5 ตั้งแต่วันที่ 23 มิถุนายนไปจนถึง 19 กรกฎาคม ปี 2568 ผลกระทบช่วงนี้นะครับ คุณจะมีโอกาสดีๆ เกิดขึ้นแน่นอน เนื่องจากพระพุธไปอยู่ในเรือนธาตุน้ำไปอยู่ในเรือนของพระจันทร์เป็นคู่มิตร ดังบทกลอนโหราศาสตร์เขาเขียนไว้ชัดเจนว่า อาทิตย์เป็นมิตรกับครู จันทร์โฉมตรูคู่พุธนงเยาว์ ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอา ราหูกับเสาเนี่ยเป็นมิตรแก่กัน ฉะนั้นแล้วเนี่ยนะฮะดาวพุธหรือเมอร์คิวรีเป็นดาวแห่งปัญญา การสื่อสาร การเรียนรู้ การเดินทาง การเจรจาต่อรองความคิดสร้างสรรค์ เมื่อโคจรเข้าสู่กลุ่มดาวราศีกรกฎซึ่งเป็นเรือนที่5นะฮะพลังของดาวพุธจะไหลเข้าสู่ภพปุตตะภพเขาเรียก ซึ่งหมายถึงความคิดสร้างสรรค์ บุตรหลาน การลงทุน โครงการใหม่ ความรักที่ทำให้หัวใจเต้นแรงอันนั้นนะครับ keyword ชีวิตจะอยู่เกี่ยวพันกับสิ่งนี้เพราะนั้นผลกระทบต่อราศีมีนจุดเด่นที่จะเกิดขึ้น ถ้าใช้พลังพุธได้ถูกทางในช่วงนี้ ไอเดียจะล้นทะลัก เหมาะกับการคิดอะไรใหม่ๆ ทั้งธุรกิจงานคอนเทนต์ แม้แต่การเลี้ยงลูกให้ทันยุคสมัย ในช่วงนี้2นะฮะพูดแล้วคนฟังตกหลุมรัก พุธในเรือนแห่งความรักนะฮะ และการแสดงออกสื่อสารอะไรก็มีเสน่ห์มีพลังจูงใจ คนอยากติดตามอยากเรียนรู้จากคุณ3นะครับได้โชคจากการลงทุนในสิ่งที่รัก ไม่ใช่แค่หุ้นหวยนะฮะแต่ รวมถึงการลงทุนเวลาพลังหรือไอเดียลงไปในโครงการใหม่ๆ แล้วจะงอกเงยเช่น เขียนหนังสือเปิดคอร์สทำคลิปหรืออะไรต่างๆ แล้วแต่คุณเลย4นะครับลูกศิษย์ผู้ตามทำให้ภูมิใจภพที่5นั่นคือเด็ก การศึกษาชั้นสูง ใครทำอะไรเกี่ยวข้องกับการศึกษาจะมีความสำเร็จ หรือผู้ที่เราอุทิศแรงใจไปหา นะในช่วงนี้นะฮะจะมีข่าวดีเรื่องลูกเรื่องหลานเรื่องการศึกษาเรื่อง คนที่คุณดูแลนะฮะ เรื่องบริวารมีข่าวดีเรื่องลูกถ้าใครมีลูกนะฮะบางคนมีข่าวดีเรื่องโครงการใครมีลูกน้องมีข่าวดีเรื่องลูกน้องนะครับมีข่าวดีด้านลูกค้าได้ลูกค้าเข้ามาเพิ่มลูกค้าจำนวนมากได้ลูกศิษย์อะไรก็ได้ได้เวลาสื่อสารผ่านงานศิลป์เหมาะในการเขียนบทความบทพูดนะหรือวาดภาพร้องเพลงแต่งกลอนหรือแม้แต่สื่อสารในรูปแบบใหม่ผ่านโซเชียลจะ work มาก นะฮะนิติกรรมเกี่ยวข้องกับการพูดการเขียนการเซ็นการจดบันทึกหรือระบบเอกสารต่างๆจะมีมุมดีๆ เป็นช่วงที่ แฟนคุณจะเอาใจมาผูกพันกับคุณมากขึ้นรวมถึงเขาจะผูกพันกับลูกมากขึ้นบางท่านจะได้กินเด็กมีเด็กมาชอบนะฮะมันอาจจะแปลอย่างนึงว่าบางคนเกิดความโชคดีเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับยวดยานพาหนะเกี่ยวกับหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์หรือยวดยานพาหนะหรือญาติพี่น้องมันบอกไปอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นช่วงห่วงเวลา ที่จะมีการเดินทางไกลบางท่านได้ไปนอนที่อื่น ได้ไปนอนที่ไม่ใช่บ้านของคุณนะฮะหรือมันเป็นช่วงเวลาในการเหมาะในการตกแต่งบ้าน ซ่อมบ้านซ่อมรถปรับปรุงที่อยู่ปรับปรุงร้านสำนักงานซื้อของใหม่เข้าบ้านก็ได้ มันเป็นช่วงเวลานะฮะที่ เหมาะทำจัดการต่างๆเกี่ยวข้องกับบ้านที่อยู่อาศัยหรือเกี่ยวกับยวดยานพาหนะ ใครที่มีปัญหากับพี่น้องก็ติดต่อคบหานะฮะก็จะเคลียร์กันได้ ในช่วงนี้นะฮะเป็นช่วงที่ดาว พุธอยู่ในจุดนี้นะฮะอารมณ์ในเรื่องของการขีดการเขียนการเซ็นการเอกสารต่างๆเกิดขึ้นสิ่งที่ควรระวังจะคิดมากในเรื่องของความรักหรือลูกน้องหรือคนในครอบครัวหรือบริวารบ้างพลังของพุธจะทำให้คุณคิดวนจับผิดหรือคาดหวังมากเกิน ให้ใช้สติและอย่าเอาคำพูดมากัดกินใจตัวเองสองไม่มั่นใจในไอเดียตัวเอง ระวังการขาดความเชื่อมั่น พอจะเริ่มอะไรกับลังเลทั้งที่สิ่งนั้นจะทำให้เติบโตมาก เพราะนั้นนะครับในช่วงนี้ข้อ3นะฮะการสื่อสารกับเด็กหรือผู้ตามอาจสะดุดได้อาจพูดแรงโดยไม่ตั้งใจหรือลืมว่าคนฟังอยู่ในวัยที่ต้องการการยืนยันตัวตนต้องใช้ความเข้าใจเป็นเครื่องมือกฎความสำเร็จที่เหมาะในช่วงนี้หมายถึงคุณจะทำอะไรดีคุณจะใช้ วิธีการไหนดีในการดำเนินชีวิตในช่วงที่ดาวพุธอยู่ในจุดที่5ให้เป็นประโยชน์ 1. ไอเดียชีวิตเปลี่ยนได้ถ้าคุณกล้าแบ่งปันมันเพราะดาวพุธในเรือนปุตตะ 2. ศิลปะการพูดคือการสร้างแรงบันดาลใจโดยไม่สอนใคร ในช่วงนี้นะฮะ ลูกหลานผู้ติดตามลูกน้องคือกระจกสะท้อนจิตวิญญาณของคุณในอนาคต หรือในช่วงนี้นะครับเหมาะริเริ่มทำอะไรใหม่ๆใช้ไอเดียความคิดสร้างสรรค์ให้มากเกิดสิ่งที่ดีช่วงนี้เหมาะเขียนไอเดียใหม่ในช่วงที่พุธอยู่ตรงนี้นะฮะ ทุกๆวันนะฮะวันละ3ข้อทุกๆเช้านะฝึกพูดหน้ากระจกนะฮะ แล้วก็ใช้ภาษารักกับคนที่คุณรักเช่นเขียนจดหมายส่งคำขอบคุณชมลูกหรือคนในครอบครัวญาติพี่น้องคือในช่วงที่ดาวพุธเด่นในเรือนที่5ตรงนี้ผมจะแนะนำคือเวลาทำอะไรเกี่ยวที่แปลไปเนี่ยมันจะดี ฉะนั้นผมจะยกตัวอย่างอย่าง J.K. Rowling เนี่ยพื้นดวงเขาเนี่ยเขามีดาวพุธนี่เด่น ซึ่งอยู่ในมุมนี้เหมือนกันในช่วงดาวจรนี้เขาเป็นผู้เขียนแฮร์รี่พอตเตอร์เขาใช้พลังจินตนาการในการเล่าเรื่องสร้างจักรวาลแห่งความรักนะฮะสตีฟ จ็อบส์นะใช้พลังความคิดสร้างสรรค์และการพูดเพื่อสร้างอาณาจักร Apple ฉะนั้นในช่วงนี้ให้ไปใช้ความคิดสร้างสรรค์และการพูด การจินตนาการนะฮะในการทำสิ่งต่างๆเป็นหลักแล้วจะเกิดผลสำเร็จฉะนั้นดาวพุธในจุดที่5เป็นช่วงเวลาแห่งการพูดการเขียนการคิดและรักอย่างเต็มพลังเหมาะกับการเปิดคลังไอเดียและสร้างสิ่งใหม่เหมาะกับการสื่อสารด้วยหัวใจไม่ใช่แค่คำพูดเหมาะกับการให้คำพูด คุณสร้างโลกที่คุณอยากอยู่อย่ากลัวที่จะพูดและอย่ากลัวที่จะสื่อสารจากใจและจักรวาลจะสะท้อนสิ่งนั้นกลับมาหาคุณถ้าคุณคือราศีมีนช่วงนี้คือเวลาแสดงตัวตนที่แท้จริงด้วยพลังแห่งคำพูดความคิดและหัวใจชาวราศีมีนคุณคือราศีสุดท้ายในจักรราศี และนั่นไม่ใช่เพราะคุณมาทีหลังแต่เพราะจักรวาลเลือกให้คุณรวมพลังทั้งหมดเอาไว้ ในตัวคนเดียว คุณมีจินตนาการสัญชาตญาณและพลังดึงดูดทรัพย์ที่ลึกที่สุดในจักรวาลตามคัมภีร์โบราณ นะฮะ ดาวพฤหัสคือเจ้าเรือนของคุณนะฮะคือดาวแห่งโชคลาภเป็นดาวประจำกายพฤหัสเนี่ยเป็นดาวแห่งความโชคดีนะเป็นดาวแห่งความมั่งคั่งและบุญวาสนา แต่ในทางโหราศาสตร์พระเวทถ้าดาวพฤหัสบดีเนี่ยโยกเสียหรือตกใน โทษอริวินาศหรือถูกบาปพระเคราะห์กดไว้ พลังศักดิ์สิทธิ์ของคุณจะถูกบดบัง แม้ตำแหน่งพฤหัสบดีคุณโดดเด่น อาจถูกนวางลูกพิษ หรือมีดาวบาปพระเคราะห์ให้มุมร้ายกลายเป็นคนที่มีศักยภาพสูงแต่หลงทางหลงคนหลงเงิน นะฮะและนั่นคือกับดักที่ชาวราศีมีนหลายคนเผชิญ หาเงินเก่งแต่เงินไหล ช่วยคนเก่งแต่ตัวเองล้า จินตนาการล้ำนะแต่ชีวิตจริงติดที่เดิม ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพราะคุณไม่ดีพอ แต่เพราะพลังของคุณยังไม่ถูกฝึกอย่างถูกจังหวะจักรวาล ใช้คำนี้ว่า พลังของคุณยังไม่ถูกฝึกอย่างถูกจังหวะจักรวาล และนี่คือเหตุผลที่ผมสร้างคอร์สนี้ขึ้นมานะฮะนี่คือ 100 กฎแห่งความมั่งคั่งของชาวราศีมีน โดยเฉพาะนะฮะคอร์สที่จะเปลี่ยนความฝันของคุณให้กลายเป็นความมั่งคั่งที่จับต้องได้ โดยใช้พลังราศีมีนของคุณอย่างถูกจังหวะ ถูกโยกและตรงขึ้น คือไม่ได้อะไรซับซ้อนนะมันจะเป็น workbook ที่จะพาคุณทำเลยนะออกแบบมาเฉพาะราศีมีน คอร์สนี้เนี่ยกลั่นจากประสบการณ์ที่ดูดวงราศีมีน ที่เป็นมหาเศรษฐี ที่จากยาจกเป็นเศรษฐีที่ดูดวงมาตั้งแต่อายุ 12 นะฮะนี่ผมกลั่นออกมานะฮะแล้วเป็นวิธีปฏิบัติให้กับคุณเลย และตามปรัชญาโหราศาสตร์ขั้นสูงแบบโบราณที่ผมศึกษามารวมถึงปรัชญาแห่งความมั่งคั่งระดับโลกทุกแขนงฉะนั้นข้อนี้นะครับจะเป็นวิธีการสิ่งที่คุณจะได้รับคือ1 workbook 100 วัน คือเล่มนี้ที่กำลังเขียนยังไม่เสร็จนะฮะให้คุณฝึกเรียกเงิน จากพลังราศีของคุณนะฮะใช้พลังราศีของคุณในการสร้างความมั่งคั่ง2คุณจะได้แปลงความกลัวความลังเลให้กลายเป็นแรงส่งจากภายในก่อให้เกิดชีวิตมั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์ คุณจะได้ใช้พลังของพฤหัสบดี ดึงพลังบุญและโชคออกมาทำงานในโลกจริง คุณจะได้วิดีโอ 100 กฎลับนะฮะ ที่จะเปิดเฉพาะผู้ที่สมัครเรียนนะเพื่อปลดล็อกสนามพลังของคุณแบบลึกสุดนะฮะผลลัพธ์ที่คุณจะได้คือสนามชีวิตใหม่แบบไม่ต้องเดานะฮะคุณจะเปลี่ยนจินตนาการเป็นเงินและอาชีพจริง คุณจะเปลี่ยนความอ่อนไหวเป็นพลังดึงดูดคนดี เงินดีโอกาสดี คุณจะเปลี่ยนความคิดล่องลอยเป็นแผนมั่งคั่งที่เดินได้ทุกวัน และอย่าลืมว่าสตีฟ จ็อบส์ก็ราศีมีนนะฮะไอน์สไตน์ก็ราศีมีน และพวกเขาไม่ได้รวยเพราะเก่งกว่า แต่พวกเขานะฮะกล้าใช้พลังมีนจนสุดพลัง โดยไม่ปิดกั้นเองอีกต่อไป ถ้าคุณรู้ว่าคุณเป็นคนมีพลัง แต่ยังไม่เคยใช้มันอย่างเต็มที่ ให้คุณคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้หรือหน้าช่อง TikTok ใต้รูปโปรไฟล์ แล้วมาเริ่มฝึกพลังราศีมีน 100 วัน เพื่อเปลี่ยนชีวิตคุณ จากคนที่หวังลึกเป็นคนที่สำเร็จสุดๆ ราศีมีนนะฮะคุณคือพลังแห่งการสร้างความมั่งคั่งด้วยความรู้สึก และคอร์สนี้จะทำให้ความรู้สึกของคุณสั่นสะเทือนจักรวาลจนเงินวิ่งมา นะฮะอันนี้ออกแบบมาเฉพาะราศีคุณเป็นวิธีปฏิบัติเลยง่ายๆเลยนะครับนะก็เป็น workbook เป็นสมุดเหมือนสมุดภารกิจนะคุณทำง่ายๆวันละ10นาทีนะขอเพียงคุณซื่อสัตย์กับตัวเองนะฮะคุณจะมีความมั่งคั่งเกิดขึ้นเพราะนั้นคอร์สนี้นะฮะ ตอนนี้ยังไม่เสร็จจะเสร็จไม่เกินสิ้นเดือนนี้นะฮะตอนนี้ราคา pre-order หมายถึงหนังสือยังไม่เสร็จใครสมัครตอนนี้จะได้ราคาโปรโมชั่นผมตั้งราคาไว้ 9,999 บาทนะใครสมัครก่อนจะได้ราคาเพียง 2,199 บาทตอนนี้ ถ้าคอร์สนี้เป็นที่รู้จักวงกว้างราคาจะแพงกว่านี้นะฮะนั้นห้ามพลาดนะชาวราศีมีน